เมื่อวันที่ 6 มกราคม 2559 จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้จัดงานบำเพ็ญกุศล ฉลองอภิลักขิตสมัย 100 ปี นับแต่วาระที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินมาทรงวางศิลาพระฤกษ์ขึ้น ที่อาคารมหาจุฬาลงกรณ์ โดยมีเหล่าคณาจารย์ บุคลากร และนิสิตเข้าร่วมงาน ภายในงานมีกิจกรรมทั้งพิธีสงฆ์และการบรรยายพิเศษ
เป็นเหมือนกับประติมากรรมกึ่งๆจะลอยตัว
โดยพิธีสงฆ์นั้น นายกสภามหาวิทยาลัย ศาสตราจารย์กิตติคุณ ดร.คุณหญิงสุชาดากิรนันท์เป็นผู้นำเหล่าคณาจารย์ บุคลากร และนิสิตจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และเครื่องทองน้อย ถวายสักการะ พระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
โสอุปกัปปติโส ยติธัมโมจะยังนิดัสสิโต เปตานะปูชาจักตาอุรารา ปลัญจะภิกขุ
ในเวลาต่อมาผู้มาร่วมพิธีนำดอกไม้ขึ้นถวายสักการะพระบรมฉายาลักษณ์พระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้ทรงสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และทรงวางศิลาพระฤกษ์ก่อตั้งสถานศึกษาแห่งแรก
วันที่ 3 มกราคม 2458 ได้มีการทำพระราชพิธี วางศิลาพระฤกษ์ตึกบัญชาการสำหรับโรงเรียนข้าราชการพลเรือนของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทุ่งพญาไทคือตำบลที่เราอยู่ตรงนี้แหละครับ เพื่อสถานที่แห่งนี้จะเป็นที่ทำการของมหาวิทยาลัยที่จะก่อตั้งขึ้นในเวลาใกล้เคียงกันนั้น จึงมาครบ 100 ปีถ้วนในเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้นะครับ การเริ่มต้นประเดิมการฉลอง 1 ศตวรรษแห่งการเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยการเฉลิมฉลองโอกาสครบรอบ 100 ปี แห่งพระราชพิธีวางศิลาพระฤกษ์ตึกบัญชาการโรงเรียนข้าราชการพลเรือนจึงมีความเหมาะสม มีความงดงาม และเป็นสิ่งที่จะอยู่ในความทรงจำพวกเราปีช้านานครับผม ในวันที่เสด็จพระดำเนินมาทรงก่อศิลาพระฤกษ์นะครับ เสาต้นนี้ยังไม่ได้มีความสูงใหญ่อย่างที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ แต่ว่าในเวลานั้นมีการก่อขึ้นมาแล้วครับ อยู่ประมาณสักแค่นี้เห็นจะได้นะครับ แล้วก็ยังมีช่องว่างอยู่ภายในที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวจะทรงวางศิลาพระฤกษ์แล้วก็บรรดาข้าวของที่เป็นที่ระลึก บรรดาหนังสือจดหมายเหตุทั้งหลายเหรียญ เงินธนบัตรหรือเอกสารสำคัญในเวลานั้นลงไปในหลุมศิลาพระฤกษ์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็มีฐานขึ้นมาอยู่สูงประมาณสักแค่เอวนี่เห็นจะได้นะครับ เมื่อเสด็จพระดำเนินกลับแล้วจึงมีการก่อสร้างแล้วก็สร้างขึ้นมาเป็นเสาขนาดใหญ่นี้ขึ้น ภายในนั้นมีศิลาพระฤกษ์ของโรงเรียนข้าราชการพลเรือนที่ทรงสถาปนาขึ้นในครั้งนั้นครับผม
ซึ่งก็จะมีลักษณะที่เป็น
นอกจากพิธีสงฆ์แล้วยังมีกิจกรรมการบรรยายพิเศษโดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พีรศรีโพวาทองอาจารย์ประจำคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผู้บรรยายในหัวข้อตึกบัญชาการโรงเรียนข้าราชการพลเรือนซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับโครงสร้างอาคารหลังแรกของสถานศึกษาแห่งแรกของสยาม
การเลือกที่จะตั้งมหาวิทยาลัยออกมานอกพระนครนะครับเหมือนกับเป็นการที่ท่าน วางแผนไว้ว่าสถาบันอุดมศึกษาแห่งแรกของสยามจะต้องใช้พื้นที่ขนาดเท่านี้นะครับเพื่อความเจริญยั่งยืนในอนาคต กฎหมายเขตแห่งชาติที่สิงคโปร์นะครับซึ่งในอาณาธนบุรีเนี่ยไปตั้งสำนักงานคลังประติมากรรมสิงคโปร์ สำหรับตึกบัญชาการโรงเรียนข้าราชการพลเรือนนะครับอาคารนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้เป็นสถานอุดมศึกษาแห่งแรกของสยามนะครับเพราะฉะนั้นสภาจัดการโรงเรียนเนี่ยก็ได้มีดำริมาตั้งแต่ต้น ว่าจะต้องเป็นอาคารที่มีความทันสมัยนะครับมีโครงสร้างที่ทันสมัยแข็งแรงมั่นคงแต่ว่ามีรูปแบบภายนอกที่มีความเป็นไทยนะครับเพื่อนำเสนอความเป็นไทยความเป็นชาติที่มีประวัติศาสตร์มายาวนาน นะครับในการนี้ ทางสภาก็ได้ไปเลือกสถาปนิกชาวตะวันตกนะครับซึ่งสุดท้ายก็ได้สถาปนิกชาวอังกฤษชื่อว่านายเอ็ดเวิร์ดฮีลี่นะครับนายฮีลี่ก็ได้ออกแบบอาคารให้มีผังมีรูปแบบเป็นแบบตะวันตกมีลักษณะของความสมมาตรซ้ายขวาเท่ากันตรงกลางเป็นโถงบันได แล้วก็ซ้ายขวาเป็นห้องเรียนห้องทำงานนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นอาคารโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับซึ่งก็ทันสมัยมากในสมัยโน้น ลักษณะของการผสมผสานความเป็นไทยหลายๆอย่างนะครับ ทั้งในเรื่องของรูปทรง อาคาร รูปทรงหลังคาการใช้หลังคาซ้อนชั้นหลังคาจั่วชันๆมีชายคายื่นยาวกันแดดกันฝนนะครับ อาคารนี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงต้นรัชกาลที่6นะครับด้วยงบประมาณที่สูงมากด้วยความประสงค์จะให้อาคารนี้มั่นคงถาวร เป็นสถานอุดมศึกษาที่ยั่งยืนของชาติต่อไปนะครับจนกระทั่งถึง ในช่วงประมาณปี 2530 ทางมหาวิทยาลัยก็เห็นความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของอาคารหลังนี้นะครับทั้งในแง่ประวัติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเอง แล้วก็ประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมไทยนะครับก็ได้มีการอนุรักษ์ บูรณะฟื้นฟูสภาพอาคารครั้งใหญ่ นะครับซึ่งคือก็ต้องยอมรับว่าอาคาร ซึ่งมันก็มั่นคงแข็งแรงแต่ว่าเวลาผ่านมาเกือบ 80 ปีนะครับก็มีการ บูรณะอาคารแล้วก็ปรับฟังก์ชันบางอย่างนะครับให้เหมาะสมกับการเป็นห้องประชุมของมหาวิทยาลัยเป็นศูนย์กลางการจัดพิธีการอะไรต่างๆ
แม้เวลาจะผ่านไปกว่าศตวรรษแต่เหล่าคณาจารย์บุคลากรนิสิตรวมไปถึงบัณฑิตก็ยังคงระลึกถึงวัตถุประสงค์สำคัญที่ทรงหวังก่อตั้งให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นเสาหลักของแผ่นดิน